สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ ในเดือนเมษายน 2566 นี้ ชาวราศีมังกรนะคะ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ หากอยากได้พลังงานโดยตรงก็ให้แอดไลน์ ID ที่ทิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะเป็นพลังงานที่โดยตรงถึงคุณได้เลยนั่นเองนะคะ พลังงานนี้เราจะเริ่มตั้งแต่คนที่มีคู่ก่อน แล้วตามด้วยคนคบคนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนเมษายนนี้ ขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ Ace of Cups The Moon 9ถ้วย และ King of Pentacles ค่ะ ถ้าจะมองถึงความรู้สึกนะ ที่มันหวานชื่น รื่นรมในแง่ของความรักแล้วเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการ แต่บางครั้งตัวคุณเองกลับแสดงออกในท่าทีเย็นชาเฉยเมยนะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์นี้มันบ่งชี้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณระแวง ทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คนรักของคุณน่าจะมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นหรือเปล่านะคะ คุณต้องการความรักต้องการความเอาใจใส่กับเขา แต่บางทีแล้วการแสดงออกของคุณไม่ได้เป็นไปอย่างที่เหมือนคนต้องการความรักอย่างเต็มที่ คุณดูนิ่งเกินไป คุณดูไม่ค่อยสนใจใยดีเขาเลย คุณชอบที่จะมีโรคส่วนตัว หรือชอบที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง การไปช้อปปิ้ง หรือการไปอยู่กับเพื่อนฝูง หรืออะไรต่างๆนานา มันก็เลยทำให้คนรักคู่ครองคุณก็คิดด้วยเหมือนกันว่าจริงๆ แท้จริงๆแล้วเนี่ย ความรู้สึกของคุณ คุณต้องการคนรักที่อยู่เขาเคลียร์กันพะเน้าพะนอกันอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่านั่นเองนะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า คู่รักก็อาจจะสับสนกับการแสดงออกและความรู้สึกภายในใจของคุณ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ลึกๆแล้วอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ต้องการความรักนะ คุณเป็นคนโรแมนติกนะ แต่ต้องนี้ทั้งนั้นนะ คนรักและคู่ครองคุณก็จะต้องเขาเรียกว่ามี feedback หรือมีการตอบรับที่สอดคล้องกับความรู้สึกของคุณ คุณถึงจะยินดีที่จะปลดปล่อยพลังงานแห่งความรักของคุณได้เต็มที่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขากักกักหรือเขาไม่ค่อยที่จะเอาอกเอาใจหรือไม่ค่อยที่จะเล่นกับคุณ คุณก็จะนิ่งเงียบเฉยไปจน จนบางทีมันอาจจะทำให้คนรักคู่ครองคุณคิดว่าคุณไม่ได้สนใจใยดีเขาอย่างจริงๆจังๆก็เป็นได้นะ อ่ะมาดูซิว่าความรู้สึกของเขาเป็นเช่นไร Temperance ค่ะ Ten of Cups Seven of Coins และ King of Swords พลังงานเหมือนกับว่าเขาก็ยังคงให้ความสำคัญกับครอบครัวและก็คนรักอยู่นะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันมีในเรื่องของการเงินมีในเรื่องของอะไรบางอย่างการลงทุนอะไรบางอย่างเข้ามาในหัวเขานะคะซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขาจะต้องโฟกัสทำให้เขาจะต้อง ใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะแต่ถ้าในความรู้สึกลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงนึกถึงครอบครัวนึกถึง ความอบอุ่นนึกถึงความสำคัญของคนในครอบครัวอยู่นะคะเพียงแต่ว่าการที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้ ใช้เวลากับครอบครัวมากนักเพียงแต่ว่าเขาไปใช้เวลากับ เรื่องของหน้าที่การงานและการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่มากจนเกินไปมันก็เลยทำให้คุณชาวราศีมังกรเกิดความคิดมากเกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่าน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองก็เป็นได้ในพีเรียดนี้ความรู้สึกของเขามันไปจมดิ่งอยู่กับเรื่องของการเงินการลงทุนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ จับกลุ่มคุยกันกับเพื่อนฝูงหรือกับเจ้านายหรือกับคนที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่มากหน่อยนะคะในแง่ของการลงทุนซึ่งมันอาจจะทำให้ เวลาของเขาไปอยู่กับสังคมกลุ่มนั้นแทนที่จะมาอยู่กับครอบครัวมันก็เลยทำให้คุณชาวราศีมังกรเกิดความรู้สึกอึดอัดและเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าระแวงสิ่งที่พฤติกรรมของคนรักที่เป็นอยู่ว่ามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่หรือเปล่านะคะแต่ดูจากหน้าไพ่เปล่าเลยนะคะเขาโฟกัสเรื่องของการเงินและการลงทุน ทำยังไงก็แล้วแต่เพื่อที่จะทำให้ มีทางลัดในแง่ของการเงินที่ดีนั่นเองนะคะมาดูความสัมพันธ์ซิแนวโน้มจะเป็นเช่นไร Knight of Pentacles ค่ะ Four of Wands ค่ะ Ten of Wands Three of Pentacles ค่ะและ Six of Swords นะคะในความสัมพันธ์นี้มันบ่งชี้ว่านะคะถ้าคุณได้พูดกันได้คุยกันหรือได้มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะแล้วคุณรู้ทุกรายละเอียดของเขาคุณจะเข้าใจเขาและมันจะมีความสุขกลับคืนมานะคะ ในความรู้สึกที่เขาเรียกว่าระแวงคลางแคลงใจอ่ะเพราะว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้ไปกับทุกๆสถานการณ์ของคนรักและคู่ครองคุณนะคะ ก็ให้รู้ไว้ว่าถ้าเกิดเขาเงียบหายไปนะคะเขาก็จะไปยุ่งไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหรือการเงินอะไรนั่นแหละนะคะแต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะกลับมาปลองดองและรักใคร่กันอย่างเดิมจะกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลและจะกลับมาพูดคุยและมาสื่อสารให้คุณเข้าอกเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นในช่วงเดือนเมษา บางทีก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่วันหยุดยาวๆอาจจะมีเวลาที่จะได้พูดคุยกันอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาถึงความระแวงที่คุณมีอยู่ในหัวใจลึกๆนั่นเองนะคะกับคนรักคู่ครองเขาเป็นคนที่เป็นที่ต้องการของสังคมนะคนรักและคู่ครองของคุณและเขาก็คิดหวังว่าสิ่งที่เขาทำอะไรต่างๆมันจะประสบความสำเร็จนะคะเขาเป็นคนที่โชคดีตรงที่ว่ามีผู้ใหญ่คอยเอ็นดูให้ความช่วยเหลือเขาคุณได้แต่เก็บซ่อนความรู้สึกอึดอัดใจแต่ไม่นานค่ะไอความรู้สึกต่างๆที่มันเหี่ยวแห้งที่มันมีความรู้สึกว่าอดทนมาได้นั้นมันจะพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นนะคะหลังจากที่ภารกิจของคนรักคู่ครองคุณประสบความสำเร็จผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมและการลงทุนของเขาเห็นเป็นรูปเป็นร่างมีในเรื่องของการเงินที่ดีมีในเรื่องของความสมหวังในด้านของการเงินและการลงทุนมันจะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์แล้วก็ให้เวลาคุณชาวราศีมังกรมากขึ้นความรักจากที่แห้งเหี่ยวมันก็จะกลับพลิกฟื้นขึ้นมามีแสงสว่างแห่งชีวิตขึ้นมาก็ทำให้มีความสุขกลับเข้ามาได้นั่นเองเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้นะคะต้องพยายามลดความคิดมากของชาวราศีมังกรลงก็จะทำให้ความรัก มีความสุขมีความรื่นเริงเกิดขึ้นได้ในช่วงท้ายๆปลายๆของเดือนเมษายนนั่นเองนะคะโอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะสวัสดีค่ะมาถึง part ของ คนคบคนคุยชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้นะคะมาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรค่ะไพ่เด็กถือดาบขึ้นมาเป็นใบแรกเลย <coughs> ไพ่สองดาบ <coughs> King of Coins ค่ะ Six of Wands และ Ace of Wands ค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีความ เขาเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองหรือความดื้อรั้นในบางเรื่องบางราวนะคะบางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วโดยที่ไม่ฟังคำทักท้วงหรือฟังคำตักเตือนอะไรบางอย่างของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการคิดอยากจะลงทุนหรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะคุณอาจจะบางที ก็ขาดการพิจารณาหรือขาดการไตร่ตรองอย่างรอบคอบมัน ก็จะทำให้ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ย ก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารกับคุณมากหน่อยนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยในช่วงเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณเอาใจมุ่งไปในเรื่องของการเติบโตในแง่ของการงานการลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นคุณอยากจะให้การงานเนี่ยมันเป็นไปอย่าง ลอยตัวลงตัวในทุกๆเรื่องบางครั้งคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะตัดสินใจว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีจะทำยังไงเพื่อให้การงานมันเติบโตก้าวหน้าหรือว่าอยากจะลงทุนเพิ่มหรืออยากจะหยุดเพื่อรอดูสถานการณ์มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกลับมากังวลหรือกลับมาคิดในเรื่องนี้นั่นเอง ทีนี้เรามาดูนะคะว่าพลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ชาวราศีมังกรเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ Five of Pentacles ค่ะ4ดาบ <clears throat> Nine of Cups King of Wands ค่ะ ถ้าคุณกำลังคุยกับคนที่เขาเรียกว่า มีความนิ่งมีความรู้สึกสันโดษรักตัวเองหรือมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยหวานชื่นโรแมนติกสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้คุณก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่าในพีเรียดนี้สำหรับชาวราศีมังกรในสถานะนี้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงถ้าอยากให้คนรักหรือคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเพื่อตอบสนองในทุกๆความต้องการของคุณเลยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะคะดูทางฝั่งของคนรัก คนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยพลังงานของเขามันโชว์มาว่าเขายังค่อนข้างที่จะมีปัญหาส่วนตัวของเขาเองในบางเรื่องบางราวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะหรือไม่บางทีก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของสุขภาพเข้ามาก็ได้สุขภาพในที่นี้อาจจะเกิดขึ้นจากอาหารการกินนะคะการใช้ชีวิตหรือพฤติกรรมของเขาเองนั่นแหละเป็นหลักๆนะคะแต่ในด้านของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยหวานชื่นสักเท่าไหร่ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังถึงในเรื่องของความมั่นคงในช่วงเดือนเมษายนนี้นะพลังงานมันโชว์ออกมาว่านะหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วถ้าคุณได้คบกันคุยกันมาเนิ่นนานแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะพูดคุยบอกกล่าวเพื่อขอให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันชัดเจนขึ้นพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นลักษณะของการได้ไปรู้จักนะคะ คนของคนที่เป็นเพื่อนฝูงเป็นญาติพี่น้องของ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มที่จะ ขยับปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะมาดูซิว่า แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรมันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะนะคะ2เหรียญ1เหรียญ2เหรียญค่ะนะคะ Six of Swords ค่ะ6ดาบ8เหรียญค่ะ และ7เหรียญก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงดีอยู่ช่วงแรกมันอาจจะรู้สึกเหมือนกับ สั่นคลอนหรืองอนแง่นสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยพูดหรือไม่ค่อยบอกถึงความต้องการของเขาให้กับชาวราศีมังกรได้ร่วงรู้ว่าลึกๆแล้วเขาต้องการอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่คุณคบกันคุยกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยนะมันก็สามารถที่จะพัฒนาได้เพราะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของความผูกพันเกิดขึ้นมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรือมันมีเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นที่พักผ่อนหรือเป็นที่ที่ทำให้ คุณรู้สึกอบอุ่นใจได้มากขึ้น มันจะค่อยๆสตรองขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคนคบคนคุยในพีเรียดนี้ ถ้าคิดอยากจะขยับปรับความสัมพันธ์นะคะ มันก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะเข้าไปเพื่อรู้จักคนในครอบครัวของเขา หรือจะให้เขาแนะนำเพื่อนให้รู้จักมากขึ้นอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะต้องบอกเขานะคะ หรือพูดคุยกันถึงทิศทางของความสัมพันธ์ในอนาคตได้ เพราะบางทีแล้วเนี่ยหลังจากสถานะคนคุยกันก็อาจจะเลื่อนขั้นมาเป็นสถานะของคนที่เป็นแฟนกันหรือมีคู่ก็เป็นได้นะคะมาดูซิรางสังหรณ์นะคะ เก็บซ่อนความรู้สึก กตัญญูรู้คุณ อบอุ่นใจ และสุข มีขวัญกำลังใจนั่นเองนะคะ ในเรื่องของไพ่ Oracle ก็ยังบ่งชี้ว่านะคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ เริ่มตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ หลังสงกรานต์ไปแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ทุกอย่างจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจ คุณอาจจะมีเวลาเข้าไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ใช้เวลานี้ให้มันเป็นตัว start relationship หรือ start ความสัมพันธ์ให้ไปในแนวทางของความอบอุ่นใจ ในแนวทางของความสุขใจ อะไรที่แบบว่าคุณคิดไว้กังวลไว้ แล้วคุณเก็บไว้ในใจ คุณสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้ และบอกเขาได้นะคะ เพื่อที่จะเอาจังหวะช่วงเวลานะคะ ในช่วงเทศกาลต่างๆเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์เพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์คุณกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เจอกันก็เจอกันซะ แต่ถ้าคุณเจอกันแล้ว คุณก็สามารถเข้าไปเพื่อจะไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ มันก็สร้างสรรค์ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและปลองดองมากยิ่งขึ้นในสถานะของคนคบคนคุย ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้ามาเป็นแฟนกันอย่างจริงๆจังๆเสียทีนะคะ โดยมีคนรับรู้อาจจะเป็นเพื่อนคุณครอบครัวคุณ หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือคนใกล้ชิดที่คุณรู้จักนั่นเองก็สามารถที่จะแนะนำคนคบคนคุยให้กลับมาเป็น เขาเรียกว่าคนคบคุยกันอย่างจริงๆจังๆหรือเป็นแฟนกันอย่างจริงๆจังๆได้ในพีเรียดนี้นั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อได้เลยสำหรับ part ของคนโสดนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ไพ่5ดาบขึ้นมาค่ะ King of Swords ค่ะ Chariot นะคะ King of Pentacles และ Three of Cups ค่ะ มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า คุณน่าจะเหน็ดเหนื่อยเอาการทีเดียวกับในเรื่องของสังคมคนรอบข้าง มันมีปัญหาต่างๆเข้ามาให้คุณต้องคอยแก้ไข นะคะ มันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า เหมือนแบบเหนื่อยอกเหนื่อยใจแต่พยายามจะต้องไปต่อนะคะในเรื่องราวของการต่อสู้ปัญหาชีวิตในด้านของหน้าที่การงานแล้วก็ในเรื่องของสังคมคนรอบข้างนะคะคุณมีความเครียดมีความกังวลอยู่ลึกๆแต่คุณก็เป็นนักต่อสู้หรือว่าเป็นนักสู้ที่ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาแต่ถ้ามองถึงในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยบางทีคุณก็มองว่าคุณก็อยากจะเจอใครสักคนหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยนะมีความรู้สึก หวามไหววูบวาบได้แต่ดูเหมือนว่าในพีเรียดเนี้ยความรู้สึกคุณมันยังไม่ได้บ่งชี้เลยว่าคุณได้เจอคนที่มีเคมีเข้ากันจนทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวได้อย่างเต็มที่คุณน่าจะใช้เวลาไปกับเรื่องของเพื่อนฝูงใช้เวลาไปกับเรื่องของงานปาร์ตี้การสังสรรค์อะไรต่างๆนานาหลังจาก ผ่อนคลายจากเรื่องของการงานนะคะเพราะดูเหมือนว่าปัญหาการงานของคุณจะค่อนข้างมีมากจน คุณค่อนข้างเครียดและคุณก็ต้องพยายามปล่อยพลังหรือปล่อยใจไปกับเรื่องของสังคมหรือเรื่องของการท่องเที่ยวยามค่ำคืนอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะ <coughs> ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะคนที่จะเข้ามามันอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ซะทีเดียวมันอาจจะเป็นคนที่เข้ามาแบบฉาบฉวยชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะคะมาดูซิว่าในช่วงเดือนเมษายนจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะไพ่ The Magician ค่ะ Judgment <coughs> Six of Coins ค่ะ Knight of Wands ค่ะ Hangman น่าเสียดายที่มันไม่ใช่เป็นพลังงานของความรักอะคุณ มันน่าจะเป็นคนที่คุณได้รู้จักมีปฏิสัมพันธ์กันในแวดวงการงาน การติดต่อการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็เป็นลักษณะของการทำงานร่วมกันนะคะ ได้เริ่มต้นทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเมื่องานจบแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานมันไม่ได้โชว์มาในเรื่องราวของความรักอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวว่าวูบวาบ เพราะว่า ล้วนแล้วแต่คนที่เข้ามาเจอคุณในพีเรียดนี้ก็จะเป็นคนที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตากัน เคยมี ปฏิสัมพันธ์กันในเรื่องของการงานทำงานร่วมกันแล้วห่างหายกันไปกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมาช่วยเหลือหรือมา ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเป็นพีเรียดสั้นๆ แล้วหลังจากนั้นมันก็อาจจะค่อยๆ จางหายไป พลังงานมันไม่ได้โชว์มาในแง่ของความรักนักนะคะ มาดูซิเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ยังคงรอคอยคนที่ใช่ของตัวเองอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ รอคอยด้วยความรู้สึกเงียบเหงาโดดเดี่ยวนะคะ เอาใจไปมุ่งหรือไปโฟกัสกับเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ <coughs> ค่อนข้างที่จะ เลือกมองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนคนที่เข้ามาก็จะอาจจะมาเป็นช่วยกันมองหามากกว่านะคะ ไม่ใช่เป็นความรัก อาจจะเป็นเพื่อนฝูง หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยมี คอนแทคด้วยนะคะ แล้วก็หมุนเวียนกลับมานะคะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่ได้มีอิทธิพลในแง่ของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ดูจากไพ่ซิเก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ เร่งรีบ <coughs> ใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะนะคะ และโอ้กล้าหาญนะคะไพ่ก็บ่งชี้ออกมาว่าให้อดทนรอไปก่อนยังไม่ถึงเวลาของคุณนะคะเก็บซ่อนความรู้สึกเก็บซ่อนความต้องการที่คุณมีเอาไว้แบบลึกๆไว้ก่อนนะคะเพราะว่าบางทีการหาใครเข้ามาในชีวิตแบบเร่งรีบมันก็ไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่บางทีคุณอาจจะไม่ได้เจออะไรที่มันเป็นเพชรแท้คุณอาจจะเจอเป็นแค่กรวดแค่ทรายไว้ก่อนเขาบอกให้คุณใจเย็นๆไว้ทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ให้คุณต้องมีความกล้าในการที่จะเผชิญหน้าออกไปเจอกับผู้คนออกไปเจอกับสังคมอะไรใหม่ๆนะคะการที่คุณกล้าหาญออกไปต่อกรกับสิ่งที่คุณมองว่ามันช่างยากเย็นนะหรือสังคมที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปไม่น่าจะเป็นไปได้นะบางครั้งคนเรามันมีความกลัวเป็นพื้นฐานอย่างเช่น มีดวงบอกว่าคุณอาจจะได้คนต่างชาติเป็นแฟนนะ <coughs> แต่ก็ไม่กล้าที่จะไปเจอหรือไม่กล้าที่จะสื่อสารกับเขาเพราะมีความรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาในด้านของภาษาเข้ามาเป็นตัวแปรเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่า ไม่ลองจะไม่รู้ถ้าคุณกล้าหาญพอมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น สำหรับคนโสดก็จบลงเพียงเท่านี้นั่นเองนะคะฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์แพทย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย